สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาซ่อมรีโมทแอร์นะครับ อาการก็คือหน้าจอก็ติดโชว์อุณหภูมินะแต่ว่าไอ้ตรงแสงตรงไอ้ตัวที่ส่งสัญญาณหน้าจอเนี่ย มันไม่ติดนะมันไม่ขึ้นไฟสีแดงๆอะ แต่เราก็กดอะไรไม่ได้นะมันแค่โชว์อุณหภูมิเฉยๆเรากดหน้าจอกดปุ่มอะไรไม่ได้เลย เดี๋ยวเรามาแกะเลยกันนะว่า มันซ่อมอะไรได้บ้างเผื่อซ่อมได้ครับมั่วๆเอาครับ โอเคครับ เราจะมาลองรื้อตัวรีโมทดูนะครับผมก็ สังเกตว่ามันจะไม่มีน็อตด้านหลังนะครับผมแต่ว่าลองแกะด้านหลังตรงฐานดูเผื่อมีน็อตนะ แกะดูแล้วมันก็ยัง ไม่มีน็อตให้เราถอดเนี่ย ดูแล้วน่าจะต้องแงะอันนี้จริงแล้ว ผมก็ทำงานแงะไปแล้วรอบนึง แนะนำให้ผู้ติดตามท่านผู้ชมก็แงะเอาแล้วกันนะ แงะด้านขอบอันนี้คือผมแงะไปแล้วนะครับ ใช้อะไรแงะก็ได้แหลมๆหรือจะเป็น ไอ้ตัวนี้ก็ได้ไขควงปากแบนแหลมๆเล็กๆแงะตามขอบเนี่ยครับแล้วก็ค่อยๆค่อยๆงัดทีละข้างนะครับผม แต่นี่ผมงัดไปแล้วนะครับ โอเคงัดข้างในก็จะ เป็นแบบนี้ครับแผงวงจรแผ่นปริ้น ก็ดูแล้วมันก็ยังใหม่ๆอยู่นะยังไม่มีอะไรผิดปกติใหม่ๆอยู่เราก็ลองมาจริงแล้วเป็นมีน็อตอันนี้ผมก็ถอดไปแล้วนะน็อตมันจะมี น็อตตรงไหน มันจะมีน็อตสองตัวตรงนี้แต่ผมก็ถอดไปแล้วกี่ตัวนะ สี่ตัว1 2 1 2 3 4ผมถอดไปแล้วนะ สี่ตัวตรงนี้ถอดแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ซ่อมนะอย่าหาว่า <laughs> มาเมคอะไรเอาแต่ว่าถอดแล้วเนี่ยมันถอดน็อตสี่ตัวเป็นสกรู แฉกถอดออกปุ๊บนี่ตัวข้างในจะเป็นอย่างนี้ไอตัวจะมีแผ่นยางรีโมท ไว้กดหน้าสัมผัสหน้าสัมผัสก็โอเคไม่เสียนะ หน้าสัมผัสปกติสีดำๆไว้แตะสัมผัสไปตรงแผ่นลายแผ่นปริ้น โอเคตรงนี้ไม่เสียเราก็จะมาดูตรงนี้ กลับมาดูฝั่งนี้ปุ๊บ ดูสังเกตว่าที่มันกดไปได้สังเกตไอ้ตรงแผ่นปริ้นลายแผ่นปริ้นไว้เนี่ย เห็นชัดป่ะไม่รู้อะ เห็นไหมครับลายแผ่นปริ้นเห็นมันจะมีเหมือนว่า เนี่ยเห็นไหมหน้าสัมผัสอะมันจะเหมือนขี้เกลือเหมือนอะไรเนี่ย เนี่ยครับขี้เกลือเนี่ยมันก็เลยแบบปุ่มสัมผัสมันเลยกดอะไรไม่ได้ฮะ เนี่ยเห็นรอยขี้เกลือหรือเห็นรอยอะไรไม่ไหม้อยู่ตรงแผ่นปุ่มของที่แผงวงจร เดี๋ยวเรา จะเดาดูว่าเป็นตรงนี้หรือเปล่าเดี๋ยวเดาดูเดี๋ยวเราลองทำความสะอาดดีกว่า การทำความสะอาดก็คือ เราจะมีตัวยางลบมา <laughs> ที่ใช้กันทั่วไป ยางลบนี่คือยางลบนะ ก็ลองเอามาขัดไอ้ตรงเนี้ยไอ้ที่มันเป็นรอยดำๆด่างๆเนี่ยไอ้รอยขี้เกลือขี้ไหม้ดี ลองขัดดูให้มันหายเดี๋ยวทำการขัดกันเลย ปึ๊บ ขัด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  ขัดไอ้ความชื้นไอ้ขี้เกลือเนี่ย น่าจะเกิดจากความชื้นไอ้ตัวที่เป็นรอยขี้เกลือดำๆด่างๆเนี่ยทำให้แบบไอ้ตัวปุ่ม ทัชหน้าสัมผัสของลูกยางอ่ะมันไม่ชนกับไอ้ตัว แผ่นปริ้นลายแผ่นปริ้นเนี่ย น่าจะเกิดความชื้น เป็นน้ำแล้วทำให้เป็นขี้เกลืออะไรพวกนี้ นี่เราก็ขัดขัดให้มันหายจนกว่าจะหายอะ ไหนๆก็ขัดแล้วขัดทุกอันแล้วอันอื่นอาจจะไม่เป็นแต่ก็ขัดไปด้วยอะ โอเค ขัดแล้ว ขัดเสร็จแล้วเอาประมาณนี้ดีกว่าขัดเสร็จแล้วก็เดี๋ยวมาซูมดูอีกทีว่า มันหายรอยไหมยัง จริงเราผ้าเช็ดก็ได้แต่ผมเอานิ้วลูบๆเอา เป่าด้วยก็ได้ โอ้ขัดจนลายมันเป็นแทบหายเลยอันนี้สังเกตแล้วขัดเสร็จแล้วมันจะไอ้รอยเห็นไหมเนี่ยรอยไม่ไหม้รอยขี้เกลือมันจะไม่ค่อยมีละ เนี่ย สังเกตไหม โอเคขั้นตอนต่อไปเราจะ ลองมาประกอบแล้วลองทดลองใช้ด้วย เดี๋ยวประกอบ แล้วนี้ประกอบไงนะ ใช่ไหม <laughs> มีบังคับมีให้ฟัมด้วยอ่ะ เอาละไง เอาละเอ้ย โอเคแล้วก็ใส่น็อต จริงแล้วไอ้ขั้นตอนการใส่น็อต <laughs> ไม่ต้องมาถ่ายกันเลย น็อตมี4ตัวตรงนี้ล็อกแผ่นปริ้น แผ่นวงจร อะไรนะ <laughs> ก็ แต่ลองใส่แค่2ตัวก่อนดีกว่าแล้วลองประกอบดูดีกว่า ยังไม่ต้องใส่หมดเผื่อไม่ได้ มีหน้าแตกกันไหม อ่ะเดี๋ยวผมลองใส่2ตัวก่อนนะครับผม ใส่2ตัวปุ๊บเอามาประกอบก่อนอ้าวทางผิด ไม่มีเสียงดนตรีนะ ปาก แน่นมาเนี่ย โอเคครับลองใส่ถ่านโอ้ยใส่ถ่านดู นี่อะไรอะฮากันดูไหนไหน ผิดทาง ปาด ทางนี้ผิดทุกอย่างเลย ปึ๊บโอเคเราดูปิดเปิดเอ้ย ได้แล้วถ้าเกิดไหนลองลดอุณหภูมินี่ตัวไหน ปิดเปิดแล้วก็ เลขโหมดปึ๊บ ปึ๊บ เร่งพัดลมได้แฟน โอเคแล้วก็อะไรอ่ะปุ่มข้างล่างไอ้ตัวที่เราขัดอ่ะ ตัวนี้ใช่ไหมคนนี้ X fan ไหนล่ะ นาฬิกาอ๋อได้กระพริบอยู่ ที่เหลือคือ อ๋อนี่ได้ฮะสังเกตหน้าจอครับเรากดมันมีตอบทีแรกเรากดอะไรมันไม่ตอบรับเลยตอนนี้มันกดแล้ว มันตอบรับหมดนี่พัดลมมันก็เร่งเห็นไหมพัดลม ว่าผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค โอเคแล้วทีนี้ ปุ่ม อันนี้เร่งได้แล้ว กดโหมดเร่งได้แล้ว เร่งอุณหภูมิปรับอุณหภูมิขึ้นลงได้แล้วครับ โอเคครับที่เหลือก็ไปใช้กับ ไอตัว รับสัญญาณของตัว คอยเย็น อันนี้มีไฟปะ
ลองกดดิ
กดปึ๊บ
อ่ะ มีที่โทรศัพท์มันขึ้นนะ
อ๋อนี่มันมีไฟแล้วไฟมาแล้วครับ ใช้ได้ไฟมาแล้วสรุปก็คือว่าไอตัวที่มัน กดปุ่มอะไรไม่ได้เนี่ยแล้วก็ไม่มีไฟเข้าไปที่แรมไอ้แรมสัญญาณนี่ก็คือไอ้ตัวแผงวงจรมันมีหน้าสัมผัสมันมีรอยพวกขี้เกลือ ไม่ต้องไปซื้อใหม่แล้วถอดออกมาลองขัดดูมันเกิดจากความชื้นอาจจะเป็นเหงื่อหรือว่าน้ำอะไรเข้าไป ทำให้เกิดเชื้อไอ้ความชื้นเชื้อราขึ้นก็เลยลองมาขัดดูแล้วก็ลองมาประกอบใช้ด้วยไม่ต้องไปซื้อใหม่ครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็แค่นี้ครับนะครับผมขอบคุณครับ